รายการครัวไม่เป๊ะนะคะ วันนี้เบลก็จะจัดจานปลาหมึกสายนั่นเองค่ะ วันนี้เบลก็ต้อง เอาเจ้าปลาหมึกสายมากินนะคะ ทุกคนแต่เราต้องแกะแล้วล้างก่อนใช่ไหมมาดูวิธีการแกะโอ๊ยน้ำกระเด็นใส่นะคะ ทุกคนมาดูกันเลยมานะคะ ขั้นตอนแรกมันมีหัวใช่ไหมทุกคน ไส้มันก็จะอยู่ส่วนหัวแล้วก็จะตัดมันเลย ตัดหัวมันออกแต่หัวมันกินได้นะคะ ต้องเอาไส้มันออกก่อน นะคะ นี่ไส้มันจะอยู่ตรงนี้ ก็ บิ หรือควักโอ้โห เต็มเลย ทิ้งถังขยะนะคะ นี่โอ้ย ไส้มันเยอะนะคะทุกคนปลาหมึก
ปลาหมึกหรือกระสือคะ
<laughs> นี่ นะคะทุกคนก็ควักให้มันออกมาเยอะๆให้มันหมดเลยค่ะทุกคน ไหว โอ้ น่าจะหมดแล้วค่ะทุกคน ดูก่อนสิ โอเคค่ะ โอเคหมดแล้ว ส่วนหางใช่ไหมคะเอ้ยส่วนเขาเรียกว่าอะไรนะส่วนหนวดนะคะทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้จริงๆเขาให้ต่อมาอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนนี่แล้วก็ตัดหัวมันออกแต่พอควักไส้เสร็จแล้วเราก็ กินได้นะคะทุกคนนี่ มีตาใช่ไหมทุกคนแล้วก็เอาตาออกเลย ง่ายๆก็ตัดมันออกเลยค่ะตาเนี่ย โอเค ตาออกส่วนนี้ก็กินได้นะคะก็ควักมาตรงใต้ตัวปลาหมึกนี่ เห็นตรงดำๆไหมคะมันจะเป็นปากปลาหมึกนะคะทุกคนนี่ ปากปลาหมึกก็จะกินไม่ได้
ปากก็กินได้แต่ว่าเอาหนังอะไส้ในของปากมันอะออกเออ
ใช่ค่ะ ไส้ในเขาเป็นดำๆอ่ะทุกคนแต่ปากปลาหมึกมันกินได้แต่ไอ้ไส้ดำๆแบบนี้มันกินไม่ได้นะคะทุกคน
มันแข็ง
เพราะมันแข็ง
ติดคอ
โอเคเอาออกเอาไส้ดำๆออกมาให้หมดนะคะทุก
อืมของปากมันเนี่ย
คน บีมันออกมาทุกคน ถ้าใช้วิธีการตัดเพราะปากปลาหมึกมันจะออกมาทั้งหมดนะคะทุกคนแล้วก็สามารถเอาปากปลาหมึกไปกินได้นะคะแต่แค่ต้องเอาไส้ในดำๆออกนะคะทุกคน นี่เสร็จแล้วหนึ่งตัวนะคะนี่ด้วยหัวเอ้ยไม่ใช่หัวตอนนี้นะคะทุกคน นี่นะคะอันนี้คือทำเสร็จแล้วก็รอล้างอีกทีนะคะแล้วก็มาทำตัวต่อไปกันเลยค่ะทุกคนนี่ อันนี้เอาออกแล้วก็วางใหม่ อันนี้แล้วก็มาแกะหัวนะคะทุกคน บีหัวออก ส่วนตรงนี้เบลว่ามันพอมันถ้าตรงนี้มันแตกอะทุกคน อันนี้มันอยู่ในหัวนะ บีออกมา มันจะเป็น น่าจะเป็นอึปลาหมึกนะคะทุกคน เพราะมันเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล
อืม เป็ดอาหารอะไรพวกเนี้ยอืม
แล้วก็เป็นไส้ค่ะทุกคน ก็เอาออกนะคะ เพราะเรากินไม่ได้ ระวังมันแตกด้วยนะคะทุกคน มันจะเปื้อนมือเรา นะคะทุกคน แล้วก็ควักมันออกมา โอเคค่ะ ไม่มีแล้วเหลือแต่เนื้อแล้วนะคะทุกคน แล้วก็หนวด เอ้ย หนวดนั่นแหละค่ะทุกคน นี่ น่ารักดีนั่นแหละ น่ารักจริงๆเลย วันนี้เราจะ นี่นะคะ ทุกคนเห็นไหม ตาปลาหมึกมันจะเป็นหมึก เอ้ย หมึกนั่นแหละค่ะทุกคน แล้วก็ตัด มันออกเลย โอเค นะคะ วันนี้เราจะเอาปลาหมึกสายมาลวกกินนะคะทุกคน เมนูง่ายๆ กินกับน้ำจิ้มจีจูด แล้วก็บิตามันออกไป นี่นะคะ บิออกมา จะเห็นเศษดำๆใช่ไหมคะทุกคน นี่ เศษดำๆมันก็จะออกมาอย่างนี้ แล้วก็เอาเศษดำๆนี้ไปทิ้งนะคะทุกคน แต่ถ้าเราใช้อะไรแงะมันออกมาเลย มันก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นเม็ดกลมๆ มันจะเป็นปากนะคะ นี่ มันก็กินได้นะคะ แต่ถ้าแงะมันออกมา ไอ้ส่วนดำๆนี้มันก็จะออกมา แล้วก็ต้องไม่ต้องแยกอะไรอีก มันก็อยู่ในตัวเลยนะคะทุกคน โอเค ไปอีกตัวนะคะ มา ตัดออก โอเค ควักไส้มันออกเหมือนเดิม เห็นไหม ถ้าบีบเยอะ น้องไส้ของมันมันจะพุ่งออกมา พุ่งออกมา ถ้ามันเอาออกมายากเหมือนอย่างเงี้ยทุกคน ถ้ามันเอาออกมายากเราก็ตัดส่วนนี้นะคะทุกคน ตัดข้างๆ โอเค ตัดข้างๆอย่างนี้ นี่ทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้ในหัวมันเนี่ย โอ้ my god แล้วก็เอาทั้งหมดนี้ทิ้งเลยนะคะทุกคน บีมันออกมาค่ะทุกคน โอเค โอเค เอาออกให้หมด ส่วนสีน้ำตาลที่เหลืออยู่ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะเศษมันเปื้อนนะคะ เราก็ต้องล้างอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็หยิบเศษ สมองตับไตไส้พุงของมันออกให้หมดนะคะทุกคน โอเค มันก็จะมีหมึกด้วยค่ะทุกคนนี่ เว้ย หมึกมันเยอะจัดเลย
หมึกมันแตก
โอเคนะคะทุกคน
คือเราดึงเราต้องดึงออกทั้งพุงไปเลยอืม
โอเคนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราล้างอีกทีนะคะทุกคน เบลอยากรู้ว่าในนี้เบลล้างหมดยัง เพราะเบลยังไม่ได้ตัดนะทุกคน หมดแล้วเพราะเบลดูเร็ว นะคะ ก็มาอยู่ส่วนหัวกันเลย ตัดตามันออก เอ้ย แล้วก็ควักปากมันออก เป็นปากสีดำๆทุกคน บีมันออกแล้วไหม อุ้ย มันยังไม่ตาย ใกล้แล้ว นี่นะคะทุกคน นี่นะคะ นี่ไอ้สีดำๆเห็นทุกคนไหมเนี่ย
อืม
อันเนี้ยมันจะเป็นส่วนปากนะคะ ที่มันโผล่ออกมา ส่วนสีดำๆมันก็เราก็กินไม่ได้ เราก็ต้องบีบมันออกมานะคะทุกคน โอเค โอเคค่ะทุกคน โอเคเสร็จแล้ว เอาอีกตัวเราจะรีบเร่งๆเร็ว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 ๆทีนะ
เนี่ย
โอเคค่ะทุกคน วันนี้รอน้ำเดือดนะคะ ทุกคน แล้วพอน้ำเดือดให้ใส่ใบมะกรูดเข้าไปนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวของน้องปลาหมึกนั่นเองนะคะ ทุกคน ที่เราเอามาแค่นี้เพราะเมื่อกี้มันเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็จะลวกนะคะ ทุกคน แค่1 นาทีนะคะ
จริงๆ
ทุกคน 1 นาที เพราะถ้าต้มมากๆตัวมันจะหดค่ะทุกคน ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน รอจนกว่า1นาทีเห็นไหมทุกคน เข้าไปแป๊บเดียว ไม่ถึง1นาทีหรอกทุกคน ไม่ถึง1นาทีนะคะ ไม่ถึง1นาที โอเค อุ้ย มันสุกแล้วเหรอเนี่ย สุกแล้วล่ะค่ะทุกคน ก็ตักใส่ชามนะคะทุกคน มันสุกเร็วมาก ถ้าน้ำมันเดือดมันก็น่าจะสุกเร็วนะคะทุกคน โอเค นี่ วาย โอเค มันดีมาก มันดีมากๆเลย ต้มไม่ถึง1 นาทีเลยทุกคนค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็ทำปลาหมึกเสร็จแล้วค่ะทุกคน ส่วนน้ำจิ้มของเราเราก็เพิ่งทำนะคะ ทุกคน ทำเสร็จแล้วเราก็จะมาลองชิมกันนะคะ ว่าฝีมือของเราจะอร่อยแค่ไหน มาดูกันค่ะทุกคน นี่นะคะ น้องปลาหมึกสายที่เราแกะเองนะคะ ทุกคน เรากินมาไหนก่อนนี่ กินหนวดกันนะคะ ทุกคนนี่ น้องหนวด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  นะคะ ทุกคน ส่วนอันนี้ โอ้อันนี้อะไรอ๋อ นะคะ ทุกคน เห็นเมื่อกี้ไหมทุกคนที่เรา ต้มไป แป๊บเดียวเองค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคน นี่ อร่อยมาก แต่เผ็ดไปหน่อยค่ะ อร่อยกินน้ำได้ไหม อร่อยมากๆค่ะทุกคน น้ำจิ้ม เปรี้ยวๆเผ็ดๆ เราน่าจะใส่มะนาวเยอะไปหน่อยนะคะทุกคน แต่อร่อยมาก ส่วนปลาหมึกมันกรอบๆ แต่ถ้าเราต้มนานกว่านี้มันน่าจะหดเล็กลงนะคะทุกคน เราลองมาชิมหัวปลาหมึกกัน แซ่บ แซ่บอีหลีเด้อ นี่นะคะทุกคน อร่อยค่ะ อร่อย มัน ตัวหัวนะคะทุกคน ตัวหัวมันจะนิ่มๆ นิ่มๆหน่อยๆ แต่ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวหนวดนะคะทุกคนมันจะกรุบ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  เพราะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนมันจะเป็น เหมือนจุกๆอะไรตรงนี้มันก็จะกรุบกรุบค่ะ น้ำลายไหล แต่จะน้ำลายไหลเลยทุกคน แต่มันเผ็ดแต่อร่อยนะคะทุกคน ชอบหนวดอะอร่อย นี่นะคะทุกคน กินไปทั้งตัวเลย อร่อย กินอย่างนี้ไม่ถนัดนะทุกคน น่าจะงี้เลยค่ะนะคะทุกคน เผ็ดยังไม่รู้เรื่องแล้ว นะ เอาก่อนนิดนึง ถ้าเรากินเยอะเกินไป มันก็จะดูไม่มีอรรถรส แล้วก็ต้องบีบเอานะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนนิดนึง นี่นะคะทุกคนประมาณนี้ น้องนวลของมัน จิ้มน้ำจิ้มของเราเลยค่ะ เผ็ดค่ะแต่อร่อยมาก อร่อยสุดๆเลยค่ะทุกคน เผ็ดจริงๆค่ะทุกคน โอเคทุกคนค่ะ อุ๊ย อันนี้ เป็น หัวของ เบบี้ปลาหมึก baby squid นะคะทุกคนนี้ มันเล็กมาก เราลองมาชิมกัน มันหัวปลาหมึกมันก็จะนุ่มๆนะคะทุกคน นี่ เอาเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะทุกคน สำหรับ ครัวไม่เป๊ะของเรานะคะทุกคน อร่อยมากๆเลย อร่อย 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 อร่อยแสนอร่อยเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคนกับน้องเบลค่ะ สวัสดีค่ะ